ท่านนายกคะขอถามจุดยืนในเรื่องของการตัดไฟที่ส่งไปตรงนี้ที่กำลังเป็นปัญหาตอนนี้เนี่ย
ค่ะ
จุดยืนของรัฐบาลเป็นยังไงครับเพราะตอนนี้เนี่ยกระทรวงมหาดไทยก็โยนมาที่สมชสมชก็เหมือนกำลังลังเลดูอยู่อะไรอย่างเงี้ย
จริงๆมันไม่มีความลังเลนะคะเมื่อกี้ที่พูดในครม.ดิฉันก็ไม่มีความลังเลเกิดขึ้นว่าถ้าสุดท้ายแล้วเราดูเรื่อง border อะไรชัดเจนแล้วก็ตัดไฟได้เลยนะคะแล้วก็เรื่องของน้ำมันก็ไม่ต้องส่งเพราะว่าจริงๆถ้าถามว่าโอ้ยยังไงก็เราต้องโอบอุ้มคนของเราก่อนเราต้องดูแลคนของเราก่อนสิ่งที่เกิดขึ้นผลกระทบ ต่อคนไทยมากมายต่อภาพลักษณ์ของประเทศอย่างมากมายนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าเรา มีความที่ เห็นใจ แล้วก็เรียงลำดับที่ไม่ถูกต้องมันก็จะเกิดปัญหาที่ยาวนานแล้วก็ต่อเนื่องเพราะว่าสิ่งที่ประเทศไทยเจอเองเนี่ยหนักหน่วงนะคะกับเรื่องนี้ที่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นต้องเป็นมาตรการที่เข้มข้นแล้วค่ะถึงเวลาแล้วที่ต้องเรียกคุยกันแล้วก็จัดการเลยค่ะ
ในสัญญาเราสามารถตัดได้ทันทีใช่ไหมคะ
ได้ทันทีค่ะ ได้ทันทีค่ะ
จะต้องมีการดำเนินการเอาผิดกับผู้ที่อยู่เบื้องหลังตรงนี้ยังไงไหมคะ
ต้องมีการดำเนินการตามกฎหมายแน่นอนค่ะแล้วก็คงไม่สามารถที่จะปล่อยไปได้เพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่จริงจังเป็นเรื่องระดับชาตินะคะเรื่องที่จริงแล้วทุกประเทศ
กังวล
concern มากๆในเรื่องนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราจับได้แล้วเราไม่ดำเนินการใดๆก็ เราก็จะเสียความน่าเชื่อถือค่ะ
กังวลจะเจอตออะไรไหมคะตรงนี้
ไม่กังวลค่ะ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 22 ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ